สมาร์ทโปรเจคเตอร์จากแบรนด์ Czur นะคะ ชื่อรุ่น StarryHub Q1 Pro All in One Solution นะคะ เหมาะสำหรับทำ meeting และ Entertain ค่ะ
แล้วมันต่างจากเครื่องโปรเจคเตอร์อย่างอื่นยังไงล่ะคะพี่
เนยเห็นไหมรูปทรง ปกติเราเห็นมันจะเป็นแบนๆเนาะ ใหญ่แล้วก็แบน แต่อันนี้คือ Czur เขาออกแบบมาให้มีความ modern
ตัวเครื่อง StarryHub Q1 Pro เนี่ย จะต้องมีการ built-in ไมโครโฟนด้วยใช่ไหมคะ
สำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ จะมีการ built in ไมโครโฟนถึง 6 ตัว และสามารถรองรับเสียงผู้ประชุมได้ถึง 360 องศา การควบคุมโปรเจคเตอร์เนาะ เนอร์ควบคุมผ่านอะไร
รีโมท
เครื่องตัวนี้เขาจะมีตัว touch board ตัวนี้มาให้ ทุกอย่างเราจะควบคุมผ่านตัว touch board ตัวนี้ ถ้าเทียบกับฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาให้มาทั้งไมโครโฟนที่ built in ถึง 6 ตัว มีลำโพงในตัว มีกล้องในตัว และไหนจะอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาทั้ง Click Drop และ Touch Board เนี้ย พี่ว่ามันค่อนข้างคุ้มราคามากเลยเนาะ ลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ทีมงาน Talk Gunner และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ